สะพุสะเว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 สะพุสะ เวสะพุสะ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  อืม
อืม
อืม อืม อืม
เออ
อืม
ไอ้ล่างมันมาได้ถูกแล้ว
อืม
เออ
อืม
แม่งนึกว่ามันโง่
อืม
เออ
ไม่โง่หรอก
อืม อืม
เออ
อืม
เออ
มันมากันหมดเลย
อืม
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 อืม มีหมากไหมเนี่ย
อืม อืม
อืม
มีไหม
นานๆมาทีน่ะ
ไม่มี
เออ เออ
เอาเหล้าไหมเหล้าเอาไหม
เราไม่กิน
เอาไม่กินอืม
เราเออ
คราวหน้านะคราวหน้าอื
น่ารอด อืม
มปูเออ
อืม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะ
อืม
นะปู่นะ
อืม
ต้องขออภัยนะไม่ได้เตรียมไว้
อืม
ไม่รู้ว่าจะมา
ไอ้ยาคุดลงมาก่อนแล้วบินมาก่อนเลย
อืม อืม
เออ
อืม
มันปล่อยให้แกเดินดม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 มาเออ แม่ มาพร้อมกันอยู่พร้อมกันบินพรึบมาเลย
โอ้ อืม อืม
แม
อืม่ อืม อืม
โอ้ย
นำมาเลยนะ
อืมมันไม่สงสารคนแก่เลยนะอืม
เออเออ
เออ
ไม่เหลียวมามองกันเลยนะ
เออ
อืม แม่ โอ้โหเพิ่งถึงอะเนี่ย
เออ
โอ้
มันเหนื่อย อืม
โอ้
ก็ถึงได้บอกกันพอนั่งกันอยู่เนี่ย
เออ
มันมากันหมดแล้ว
อืม
เออ
โอ้โหสงสารปู่มากเลย
เออ
โอ้ อืม
นานๆจะลงมาที่ไอ้ล่างมันทีนึง
อืม อืม
ตัวเดาลูกหมา
อืม
เออ
อืมอืม
จิตมันทำดี
อืม
บางทีมันก็เพี้ยนเหมือนกัน
อืมนิดนึงนิดนึง
เออ
นิดนึงนิดนึงเพื่อความบันเทิง
อืม อืม แต่มันอธิษฐานดี
อืม คิดดีทำดีไง
อะไรที่ไม่ใช่ของมันมันก็ไม่หวังไม่โลภ
อืมอืม
ถ้าของของมัน
อืม
มันก็มาเองถ้าจริง
อืม
ถ้ามันโลภมาไหลมันจะบรรลัยเมื่อนั้นบอกมันด้วยเออ
นะ อืม อืม อ่า
อืม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไอ้ล่างมันเดี้ยงอีก
อืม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 
หลายเที่ยวแล้วมัน
เออเออเออ
สังขารมันไม่ดี
อืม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 
กระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
อืม
อืม อ่ะ
เจริญบารมีนะปู่นะ เจริญบารมีนะปู่นะ
เออ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนครับ